สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอกกลับแม่ เสือ เสฏกานต์ ตอกกลับสุดแรง แม่กานต์ด่าแฟน ทำกานต์ร้องไห้ หลังจากที่กานต์วิภากรโพสต์แชทไปต่อว่าดรีมแฟนสาวของเสือว่าทำไมดรีมถึงทำร้ายครอบครัวของกานต์ ทั้งที่กานต์ไม่เคยคิดทำร้ายใคร และบอกว่าสิ่งที่ดรีมทำคือการหวังดีประสงค์ร้าย สักวันกรรมจะตามทัน ล่าสุดเสือ เสฏกานต์ได้โพสต์ข้อความบน ไอ จี Story ระบุว่า ตอนนั้นที่ผมทุกข์ใจมันไม่ใช่เพราะแฟนผมเลย เพราะเรามีแต่ช่วยกันตลอด Better Ourselves ตลอด คนที่คิดทำร้าย ไม่ใช่แฟนผมเลย ถ้าเขาไม่ดีจริงๆ แล้วผมจะยังรักเขาอยู่ทำไม ป่านนี้ผมก็ต้องรู้แล้วว่า ใจจริง รักจริงของเขาเป็นอย่างไร ทว่าประโยคของเสือที่ทำให้กานต์สะเทือนใจที่สุดก็คือ ประโยคที่เสือพิมพ์ว่า ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว ปล่อยเราให้ไปมีชีวิตของตัวเองเถอะ กานต์โพสต์ถามว่าเสือเขาโพสต์ถึงกานต์ว่าอะไร อยากให้ทุกคนช่วยแปลที แม่โง่ๆคนนี้ส่งลูกเรียนเมืองนอก ให้ลูกได้เก่งภาษามาใช้กับแม่ จากนั้นจึงคอมเมนต์เป็นอีโมจิร้องไห้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ